เขาแอบคุยกับเรา ควรทำยังไงดีครับ คืออะไรวะ คิดว่าเขาแอบคุยคนอื่น คือเราเนี่ยคุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วเราคิดว่าผู้หญิงคนนี้แอบคุยคนอื่นอยู่ โอเค แต่ที่ไหนได้เขาแอบคุยกับเราคือมึงกำลังจะเป็นมือที่สามเขาแล้ว คือความเป็นจริงเนี่ยมึงเข้าใจมาตลอดว่ามึงคือตัวจริงแต่ความเป็นจริงเขามีตัวจริงอยู่แล้วแต่มึงคือตัวสำรอง มึงเข้าใจมาตลอดว่า เขาเรียกอะไรนะสงสัยว่าแฟนมึงเนี่ยกำลังแอบคุยกับชาวบ้านแต่ความเป็นจริงที่มึงสงสัยกับตลปัดหมดคือกลายเป็นมึงอ่ะแอบคุยกับเขา พูดง่ายๆคือมึงเป็นผัวน้อยเขา ความหมายคืออย่างนี้ใช่ไหม อ๋อโอเคเข้าใจได้ก็ตามนั้นเลยนะมึงเป็นผัวน้อยมึงเป็นตัวสำรองมึงไม่ใช่ตัวจริง เขาแค่แอบแซบกับมึงเขาแค่แอบหวั่นไหวกับมึงเล็กน้อยเขาแค่แอบคุยกับมึงชั่วครั้งชั่วคราวเพราะเขาเหงา เพราะเขาทะเลาะกับแฟนเขาเขาเลยหาคนคุยเพื่อปลอบประโลมจิตใจเขา มึงคือคนชั่วคราว ไม่ได้แม้แต่ข้ามคืน ชั่วคราวของมึงเนี่ยไม่ได้ข้ามคืนนะครับชั่วโมงเดียว เลิกกับมันซะ มึงเนี่ยโรงแรมม่านรูดเลยนะชั่วโมงเดียวจ่ายตังค์ห้าร้อยกลับบ้านห้าร้อยแพงไปด้วยซ้ำสามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบแพงไปหรือเปล่าวะโรงแรมม่านรูดสองร้อยห้าสิบได้ไหม ชั่วโมงเดียวสำหรับมึง อย่าใช้คำว่าข้ามคืนเลยใช้คำว่าชั่วโมงเดียวจะดีกว่าชั่วคราวแบบสุดๆบางคนเนี่ยร้อยห้าสิบครึ่งชั่วโมง เพราะว่าอะไรเร็ว เร็วแรงทะลุมิติ เร็วมากก็เลยครึ่งชั่วโมงพอ สองร้อยห้าสิบ ม่านยังรูดไม่ทันจบเลย ความสัมพันธ์ของมึงกับมันเนี่ยยุติลงแล้วม่านยังรูดไม่สนิทเลย ท้ายรถมึงเนี่ยยังเข้าไม่ถึงโรงแรมม่านรูดด้วยซ้ำ จบแล้วเสร็จแล้วยุติแล้ว เนาะ เออวิธีการง่ายที่สุดกูพูดขนาดนี้แล้วถ้ามึงยังทำใจไม่ได้กูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ง่ายที่สุดเดินออกมาจากมันซะเพราะอะไรมึงแค่มีความสำคัญกับเขาแค่ครึ่งชั่วโมง หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ลูดม่านยังไม่ทันจบก็เสร็จแล้วก็ยุติความสัมพันธ์แล้วเดินออกมาเนาะ ขับรถกลับบ้านนะลูกเปิดม่านรูดที่ยังรูดไม่เสร็จเมื่อกี้เนี่ยนะเปิดม่านรูดที่รูดอยู่ครึ่งเดียวมึงก็จบความสัมพันธ์กับเขาแล้วนะขับรถกลับบ้าน ขับรถกลับบ้านนะลูกนะกลับบ้านเราลูก เริ่มต้นใหม่ หาเมียใหม่ เอาที่แบบยาวๆนะอย่าเอาม่านรูดนะลูก เริ่มต้นใหม่ลูก นะเออสติสัมปชัญญะนะกลับมาใช้ชีวิต เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่หาใหม่มึงมีคุณค่าในตัวเอง มึงเริ่มต้นในการใช้ชีวิตใหม่ อย่าไปแอบแซบแอบคุยกับใคร พอใจในสามีภรรยาของตนถ้ายังไม่มีมึงพอใจในการใช้ชีวิตของตัวมึงเองอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับคนอื่นเขาถ้ารับรู้แล้วเดินออกมา ยังไม่รู้กูไม่ว่าอะไรแต่ตอนนี้มึงรู้แล้วเมื่อรู้แล้วเดินออกมาจากเขาซะ อย่าไปเป็นมือที่สามของใครอย่าเข้าไปแย่งใครอย่าเข้าไปสอดแทรกในชีวิตใคร เพราะมึงเป็นได้แค่โรงแรมม่านรูดยังไม่เสร็จ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครึ่งชั่วโมงเดินออกมาซะนะ